สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินเอ่อซั่วข้าวปุ้นนะคะ อยู่ร้านน้อยๆคนเจ้าของเองเนี่ยแหละค่ะ ใส่พริกสองเม็ดนะคะพี่น้อง อ่ะ กินกันเลย อืม แซ่บค่ะ อันนี้มือจับเอานะคะ สถานที่มัน มันบ่เหมาะ <laughs> บ่มีหม่องว่างไหมพี่น้องเอ้า จั่งซี้ล่ะ สดๆดี แซ่บค่ะ บ่เผ็ด เป็นคนผิวเข้มแต่ว่ากินบ่เผ็ดนะคะ อืม <laughs> พี่น้องพี่น้องมองค่ะว่า ถ้ากินแซ่บนอนหลับจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ฟังคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ ขอตัว ฟ้าวกินก่อนเดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยว <laughs> อยากอายเพิ่นนะคะ <laughs> ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง กินข้าวแซ่บนอนหลับมีเงินใช้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย บ๊ายบาย